สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SheepJar Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับลูซี่นักล่าโนหนึ่งในเกม Monster Hunter World แล้วเราก็จะไปทำ quest เนื้อเรื่องกันต่อนะครับ จากเมื่อคลิปที่แล้วปู่บอกว่าให้เรามาคุยกับ Provision Manager หรือก็คือเจ๊คนนี้
やだ、助かる。
ว่าไงพวกหน่วยที่ห้า จริงใช่ไหมที่เธอจะมาช่วยพวกเราสร้างแคมป์ใหม่อ่ะนั่นเป็นข่าวที่ดีเลยแหละ ฉันหวังว่าเธอจะดีอย่างที่เขาพูดเอาไว้นะ เจ๊เขาก็ให้เราไปสำรวจในป่า Ancient Forest แล้วก็ไปหาพื้นที่ตั้งแคมป์แล้วก็ดูแลความปลอดภัยนะ ถ้ามีตัวอะไรมารบกวนบริเวณแคมป์ก็ให้ไล่ออกไป
よろしく。
โอเค รู้เรื่องแล้วเจ๊ นี่ก็ quest ที่เจ๊แกให้มาคือ Rebuild Ancient Forest Camp ก็คือไป Secure Camp Site นั่นเอง เวลาเราไปสำรวจไป Investigation แล้วก็รับ quest จากเจ๊ไปได้เนี่ย เจ๊เขาบอกให้ทำอะไรไปฆ่า monster ตัวใหญ่ ไปค้นกระดูก อันนี้ทำ quest ที่ Ancient Forest ผ่านสอง quest อันนี้จัดการ monster ตัวเล็กๆ อืม ก็กดรับมาให้หมดเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็น Quest Investigation ทั้งหมดที่เราสามารถทำได้ แล้วก็เลือกที่รางวัลเยอะๆ เงินเยอะๆ แล้วก็เราทำไหวไป ตรงนี้ผมก็กดรับมาให้หมดเลยครับ แล้วมันจะมาโผล่ที่ป้ายบอร์ดตรงนี้ นี่ ตรงหัวข้อ Investigation เนี่ย quest ที่เรากดติ๊กมาจากเจ๊มันก็จะขึ้นมาตรงนี้
門から直接外に出ると探索に行けるんだ。
เราก็เลือกมาสักอันหนึ่งก็คืออันแรกนี่เลยเนี่ย Hunt
全域マップから探索に出発することもできるぞ。
Great Jagras โอเค แต่ก่อนออกไปเดี๋ยวขอมากินข้าวแมวก่อน ลูซี่หิวแล้ว เชฟมีอะไรกินบ้างวันนี้ เอา chef choice เลยก็ได้ เชฟเลือกมาให้แล้วนี่ โอ้ยไม่ไหว ทำเสียงลูซี่เล็กๆนี่เจ็บคอเอาละตอนนี้เราก็ลงมาที่ Ancient Forest กันแล้ว เราไปทำ quest กันเลยดีกว่า อืม เก็บรอยเท้า ฟันในพวก monster ตัวเล็กๆ ที่เรารับ quest จากเจมา เจบอกว่าให้ฆ่า monster ตัวเล็กๆ ไอ้ monster พวกนี้ก็เล็กนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ระดับบอส มันก็ถือว่าเป็น monster ระดับเล็ก อย่าลืมที่จะแล่เนื้อมาด้วย ต่อมาก็มาคุยกระดูกหน่อย อ้าว มาละเกจจากรัสแต่เรายังไม่ต้องโจมตีมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะจัดการมันเดี๋ยว
うまく隠れることができていますね。
quest เสร็จ เรายังทำไอ้ quest เจไม่เสร็จเลย
このまま見失うのを待ちましょう。
เราต้องซ่อนก่อน แล้วก็ปล่อยมันไปก่อน
この隙に体勢を立て直しましょう。モンスターが気づかないうちに慎重に。
อ่ะมาเจอมันอีกแล้วมันอยู่ตรงนี้ไม่ไม่เลี้ยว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 กลับเลี้ยวกลับยังไม่มีธุระอะไรกับมันอ่ะตรงนี้มีที่ขุดแร่อยู่ไปขุดแร่ก่อน อืมขุดด้วยความรวดเร็วนี่ Master Gatherer อ่ามันวิ่งมาทางนี้เราก็ลงมาข้างล่าง มาสำรวจเก็บโครงกระดูกตรงนี้จำได้ตรงนี้มีโครงกระดูกอยู่อ่านี่ไง อืมนี่ครับอาวุธใหม่ในภาค Iceborne เป็นกรงเล็บ ใช้สำหรับเกาะ monster ได้ผมไปฝึกมาแล้วเดี๋ยวเวลาเจอตัวใหญ่ๆเดี๋ยวใช้กรงเล็บโชว์พวก wyvern ตัวเล็กๆพวกนี้โดนกรงเล็บทีเดียวก็ตายเลยครับ เดี๋ยวมาสำรวจตรงนี้สิมีพื้นที่ตั้งแคมป์ไหม ปีนขึ้นไป จำได้ว่าแถวๆนี้มีอันนี้ไง มุดลอดตรงนี้ไปนี่จะเป็นพื้นที่ตั้งแคมป์ครับ อ่าเราก็มา
ここならキャンプを作れそうですね。
นี่ไงเจอแล้วนี่เป็นพื้นที่ตั้งแคมป์ใหม่
調査資源管理所に相談してみましょうか。
เราก็ต้องกลับไปรายการ รายงานที่ศูนย์ ตอนนี้เราก็จัดการ quest ของเจ๊ไปได้หมดแล้วเหลือแค่จัดการไอ้เกรซจากัสแล้วก็เสร็จ quest กลับบ้านได้เลยเดี๋ยวไปตามหาไอ้เกรซจากัสก่อน ตรงนี้มีร่องรอยอ่ะนั่นไงเจอแล้ว กำลังกินใหญ่เลยนั่นน่ะอือหือเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บร่องรอยก่อนโอเค วิ่งเข้าไปใกล้ๆ กำลังกินก็ กิ้งมันสับซะเลยสับแล้วก็ตบ เสยขึ้นไป ปาดเต็มเต็มโอ้ระเบิดด้วยเต็มซ้ายทีขวาที หมดแรงกิ้งก่อนหลบ โอเคใกล้ๆมันแล้วก็ชาร์จ สับเข้าไปทีเดียวหน้าหงายเอากรงเล็บออกมาเอาใช้กรงเล็บออกติดหินไม่เป็นไรครับมาสับมันด่วนๆนี้ก็ได้หลบหามุมก่อนหามุมหามุม เสยฟันเสยปาดซ้ายขวาลงไปนอนอีกแล้วนี่เอากรงเล็บออกมายิงกรงเล็บเข้าไปเกาะหัวมัน เกาะหัวมันนี้เราก็สามารถโจมตีมันได้ใช้ดาบโจมตีเข้าไปเลยครับ ปึ๊บกระแทกเข้าไปอืมกลิ้ง วันนี้เราก็ปาดอยู่ที่คนที่สูงก็ปาดซ้ายทีขวาทีไปเรื่อยๆอ่ะลงไปนอนกลิ้งเลยตอนนี้เรากระโดดเข้าไปสับมันได้ขี่หลังมัน ขี่หลังตอนนี้ก็โจมตีมันไปเรื่อยๆ แทงหลังมันเนี่ยเนี่ยเกาหลังให้มันเกาหลังให้มันใช้มีดพกที่เราพกมาเกาหลังมันไปเรื่อยๆ เกาหลัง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 ไหนไหนคันตรงนี้ไหมเกาหลังอ่ะเปลี่ยนมาเกาบนหน้าบ้างเรียบร้อยแล้วก็ใช้ดาบ finish charge slash อืม อย่าปล่อยมันลุกครับวิ่งเข้ามาชาร์จ ไหล่กระแทกชาร์จขั้นที่สองไหล่กระแทกชาร์จขั้นที่สาม True Charge อื้อหือดอกสุดท้ายไม่โดน กิ้งหลบมา อ๋อหนีหนีครับหนีหนีเราเกาะตามไป ใช้หินยิง เวลาเราใช้กรงเล็บเกาะเราสามารถยิงหินที่อยู่ในตัวหนังกระติกเราได้ด้วยครับ ชาร์จฟันโดนหางเบาะเบาะเบาะ มาตั้งหลักกันใหม่ ชาร์จฟันโอ้โดนพุงกระแทกอื้อหือกลิ้งไปลูกขนุนเลยครับ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเอาใหม่ชาร์จเอ้าโดนถุยอือหือเมื่อกี้มันกินไอตัว arthropod เข้าไปถุยกระดูกใส่หลบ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 ไปตั้งหลัก วิ่ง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 เอาหมุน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 ตัวหมุนตัวอย่างนี้แล้วก็ ชาร์จฟันเข้าหน้าเรียบร้อยดับดิ้น อืมอืมอืมอยู่ไหนมาแล่เนื้อหน่อย
外に出ると
อืมเจ๊มาผมไปทำ
探索に行ける。
quest มาให้เจ๊เสร็จเรียบร้อยแล้ว
全域マップから探索に出発することもできるぞ。
อืมเราก็มาส่ง quest ที่รับจากเจ๊ไปให้หมดเลยได้แต้ม research แล้วก็ได้ Armor Armor Sphere อันนี้เอาไว้ตีบวกชุดเกราะ โอเคอ่าแล้วไอ้อ้าว แล้วไอ้ quest ตั้งแคมป์ ที่เราทำให้เจ๊อะไอ้ quest ที่ว่าเป็น quest เนื้อเรื่องอะ อ้าว เฮ้ยไอ้ quest เนื้อเรื่องไปไหนเจ๊ อืม อ๋อหรือว่า quest มันไม่ต้องให้เรารับ quest ให้เราไปอ๋อนี่ไงมีลูกศรสีแดงอยู่ตรง map ไปเนี่ยเราไม่ต้องรับ quest ก็ได้ครับเราก็แค่ไปที่
今俺たちがいるのは調査拠点。
Ancient Forest เลยไม่ต้องรับ
この地図で探索したい場所を選んでくれ。
assign อะไรมาก็ได้ เนี่ย
今回の目的地は
รุ่นพี่ก็บอกอยู่เนี่ย
古代樹の森だな。
เอ่อให้ไปที่ Ancient Forest นะ
お前がお前の力で道を切り開けば、探索できる 場所は増えていく。
ไป Better New World ที่คุณอ๋อโอเค
楽しみだな。
เดี๋ยวเราจะไป Ancient Forest กันเปล่าๆโดยไม่ต้องรับ quest อ่ะตอนนี้เรามีแคมป์ที่จะไปได้เราก็ไปแคมป์นี่แหละครับแคมป์เบอร์หนึ่ง แคมป์เบอร์หนึ่งมันก็จะอยู่ map หมายเลขหนึ่งของ Ancient Forest นะครับ Ancient Forest มันก็จะมีหลายๆพื้นที่อยู่ข้างในและไอ้พื้นที่ที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีแคมป์ที่หนึ่งอยู่ซึ่งเราจะไปทำการเปิดแคมป์พื้นที่อื่นอีก อ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะออกไปเราคุยกับคู่หูเราก่อน
俺は先に候補地に行っているか。
นี่คู่หูก็บอกว่าก่อนที่จะออกไปวิจัยนะนะ
迷ったら生態マップでシルベムシに俺を追わせろよ。
เราควรจะต้องกินบาร์บีคิวก่อน เธอมีไอ้บาร์บีคิว spit อยู่แล้วใช่ปะ
クエストを受注せずに拠点の外に出る。
โอเคงั้นเธอก็เอา raw meat ออกมาแล้วก็ย่างมันซะไอ้รุ่นพี่พูดอะไรไม่ได้ฟังเลย
それが探索だ。時間や力尽きる回数も無制限だから、
เออฟังคู่หูเราก่อนแล้วก็ให้กด
じっくり調査ができる。
ยกเนื้อตอนที่จังหวะที่ที่ถูกต้อง อ่าโอเคเรามีเนื้ออยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะลองย่างบาร์บีคิวดู เอาไอ้ตัวบาร์บีคิว spit ออกมานี่อันนี้กดตั้งเตาบาร์บีคิวเนื้อออกมา เดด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 หนึ่งสองมันต้องขึ้นเลยครับตอนหนึ่งสองต้องขึ้นเลยมันจะได้ well done steak โอเคงั้นก็ไปสำรวจกันดีกว่า เมื่อกี้ไอ้รุ่นพี่มันพูดว่าอะไรนะเอาเดี๋ยวขอกินไอ้ well done steak นี่ก่อนนี่ดูสิครับ stamina เพิ่มขึ้นมาห้าสิบหน่วยเลยโคตรเยอะ กิน well done steak โคตรอร่อยไปไปสำรวจไปหาไปหารุ่นพี่รุ่นพี่รออยู่ที่ที่ตั้งแคมป์ อยู่ตรงไหนวะ ระหว่างทางเดินไปที่ตั้งแคมป์ก็อย่าลืมทำ quest เจไปด้วยเอามาแล้วนี่ไงเกตจากกัสตัวใหญ่เรารับ quest เจสลับจัดการ monster ตัวใหญ่มาด้วยแล้วก็จัดการไอ้เกตจากกัสตัวนี้เลยแล้วกัน เมื่อ เมื่อเมื่อกี้ทำเสียเส้นเอาตีไม่โดนเฮ้ยเป็นไร ฟันอะไรก็ไม่โดนเลยโอ้โดนหางเล็กๆอือหือโดนสวนกลับด้วยเดี๋ยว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 วิ่งไปตั้งหลักก่อน อ่ากระโดดขึ้นมาฟันเต็มเต็มกิ้งมากิ้งอีก ฟันแบคทีเรียล้วนๆโดนฉกกระเด็น เดี๋ยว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 อ๋อจะจะฟันแต่โดนสวนล้ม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 แบบมึนด้วยอืมอืมอืมจะโดนขย้ำแล้วจะโดนขย้ำแล้วลุกออกมาหลบเร็วเร็วเร็วกิ้งกิ้งเก็บดาบวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งเข้ามาฟัน กิ้งเอาไหล่กระแทกชาร์จอืมไปออกนอกระยะดาบไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรกิ้งเข้าไปเอาไหล่กระแทกชาร์จฟันก็ไม่โดนหลบมา ตั้งหลักใหม่ ฟันหางเสยงัดขึ้นมางัดหางโดดหลบหางได้พอดี มาเอามาเอามาเอามาฟันเข้าไปที่หน้าอ้าวมันไม่เป็นไรอืมโดนฉกกลับกระเด็นอีกแล้ว อืมเก็บดาบก่อนขอตั้งหลักใหม่กระโดดหนีมาก่อน เข้าไปใกล้ๆมันฟันอืมหลบไปได้กิ้งมา เอาละชาร์จอืมหลบออกนอกระยะไม่ไรชาร์จตามชาร์จขั้นที่สองเอาไหล่กระแทกชาร์จชาร์จไม่ได้ชาร์จขั้นที่สามโดนฉกอีกแล้ว กิ้งหลบกิ้งหลบเก็บดาบ เอาฟันเข้าไปที่หลังถึงกับหลังหักกันเลยทีเดียวกลิ้งมาเอาไหล่กระแทกชาร์จขั้นที่สอง ฟันไม่โดนกระโดดฟันอ่าได้ขี่ได้ขี่ก็ได้เกาหลังมันพอดีครับเกาหลังมันเกาหลังอ่าต้องหลบต้องหลบต้องหลบเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันเอาตัวกระแทกต้นไม้อ่ะเกาหลังมันไปเรื่อยๆเกาหลัง เกาหลัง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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันไหมคันตรงนี้ไหมชึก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 ไปเรื่อยกระโดดมาที่หน้าฟันฟันฟันหน้าอือหือต้องกระโดดลงไปอีกแล้วเดี๋ยวมันเอาหน้ากระแทกต้นไม้ อ่ะมาที่หน้ากลับมาที่หน้าเหมือนเดิมฟันเรียบร้อยชาร์จสแลช อืมหน้าระเบิด เอาละอย่าปล่อยมันตั้งตัววิ่งเข้ามาชาร์จหนึ่งไหล่กระแทกชาร์จที่สองไหล่กระแทกชาร์จสามตอนนี้แหละไม่มีทางหลบได้แน่นอนเต็ม เต็มสองดาบถึงกับตัวแตกเลยทีเดียวกิ้งมา แถมให้ปาดซ้ายทีอ้าวยังไม่ตายอีกเหรอเอากรงเล็บเข้าไปกิน ฟันเข้าไปที่หัว อืมล้มลงไปนอนกิ้งมา ฟันหน้าเรียบร้อยสเลเด็ดเกตจากัต ก็ แล่เนื้อมันไป ข้างบนนี้เป็นพื้นที่ตั้งแคมป์ที่รุ่นพี่รออยู่แล้วโอเคเราลงมา อ่าเป็น cutscene พอดี อ่ารุ่นพี่ มาดู survey พื้นที่ตั้งแคมป์ทำไมหน้าลูซี่มันวอกๆอย่างนี้วะเนี่ย พูรูยักคูพูรูยาคู พูรูยาคูนี่เป็นนกที่ชอบเก็บของขึ้นมาถืออ้าวหายแตก อืม หนีไปละ
奴を放置すればキャンプ地が荒らされる。
เราคงไม่ได้พักแน่ถ้าเกิดว่าไอ
狩猟するしかないな。
うむうむ。
ตัวนั้นยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ monster ตัวนั้นมีชื่อว่าคุรุยักคู ตอนนี้เราก็สามารถใช้ตัวแมลงสำรวจตามติดไอ้คุรุยักคูได้เราก็กด tag เอาไว้ในอยู่ไหนอยู่ตรงนี้อ่ะกด tag เอาไว้ ก็เป็น quest ใหม่ให้เราไปจัดการคุรุยักคู hunt คุรุยักคู
探索から拠点に戻るには
ก็วิ่งตามมันไป
生態マップの全域マップを開いて調査拠点を選ぶんだ。
อ๋อตกตกตก ปีนเถาวัลย์ขึ้นไป ก็ตามไอ้แมลงสำรวจไปครับโหนเถาวัลย์มาทางนี้ โหนเถาวัลย์ไปทางนู้น แล้วก็ ขึ้นลากไม้ไป เลยเห็ดเก็บเห็ดก่อนส่ง quest เจ๊ ตรงนี้มีสัญลักษณ์แมวก็เก็บมาด้วย ไม่รู้ว่าชนเผ่าแมวในป่านี้อยู่ตรงไหนนะต้องค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เดินต่อมาทางนี้ ตรงนี้จำได้ว่ามีเถาวัลย์อยู่อยู่ตรงไหนอ๋อนี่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 แมลงมันบอกอยู่เถาวัลย์อยู่ตรงนี้ กระโดดห้อยเถาวัลย์ขึ้นมาลากไม้ตรงนี้ อันนี้มีอีกเถาวัลย์หนึ่งอ่ะมาเก็บไอ้ตัวรอยเท้านี่ก่อน กระโดดเกาะเถาวัลย์ กระโดดเกาะเถาวัลย์ขึ้นมาบนนี้ เก็บรอยเท้า พวกแมลงทันเดอร์บักก็เก็บมาด้วย อ่ะนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นคุรุยาคุ กิ้งลงมา สับเข้าไปที่หน้า คืนนี้จะไม่ได้นอนเพราะแกยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้สับซ้ายทีขวาที อืมซ้ายที เนี่ยกิ้งมา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเก็บดาบก่อนเก็บดาบเก็บดาบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งมาชาร์จใหม่ขึ้นต้นไม้ดีกว่าโดดลงมาฟันมัน Material ล้านตัวอีกแล้วอ๋อไปโดนไอ้ต้นไม้พิษด้วยเดี๋ยวติดพิษเอาแน่เนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเข้าไปฟันมัน
毒を受けると
เอาติดพิษแล้ว
体力が徐々に減っていきます。
กินยากินยากินยา
解毒薬を使って 早急に解除してください。
กิน antidote antidote อ่ะกระดก กระดก antidote เข้าไป antidote เป็นยาแก้พิษเรียบร้อยเลือดกลับมาเขียวปีเหมือนเดิม ฟันมัน เสย ซ้ายที อืมเอาไหล่กระแทกนะขอลองอีกทีสิ ปีนขึ้นต้นไม้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บดาบก่อนปีนขึ้นต้นไม้กระโดดลงมาฟันเอาเลยไปหมดอีกไม่เป็นไรกิ้งมาไหล่กระแทก อืมกิ้งหลบ เก็บดาบขึ้นมาฟันโอ้ติดหินหินยังแข็งอือหือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กันวิ่ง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 หลบหลบมาข้างหลัง อ่ะมันกระโดดแบบนี้ชาร์จ ฟันไม่โดนเสยเต็มเต็มอ่ะถึงกับน้ำลายฟูมปากไหล่กระแทกชาร์จขั้นที่สอง ดอกนี้แถมให้อ่ะกลับมาชาร์จไหล่กระแทกชาร์จขั้นที่สาม โดนเต็มเต็มสองดาบถึงกับลงไปดิ้น ยิงสลิงขึ้นมาเกาะตัวมันเอาหินอัดเข้าไปในลำคอยิงหินอ๋อยังไม่เป็นไรอ่ะฟันแถมอีกเสยทีซ้ายทีขวาทีเอาหนีไปละโอเคปล่อยมันหนีไปก่อนเก็บของที่มันทำโล่งๆไว้ก่อน ยิง ยิงสลิงก็ไม่ถึง ใช้ Fishing Pot เนี่ยแรงๆ โดน โอ้โห damage ขึ้นรัวๆ ยิงหินไป แล้วก็เอาดาบฟันมัน ให้มันล้มก็ไม่ล้ม ใกล้ๆ กวาด เอามันหนีไปพอดี อืม ยิงหินไปก็ไม่ถึง วิ่งตามมัน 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 อ่า เก็บ Fishing Pot ตรงนี้ก่อน เก็บรอยเท้ามันด้วย ระหว่างวิ่งก็เก็บร่องรอยของมันไปด้วย โอ้ มันไวมากเลย อ่ะ นี่ไง เจอตัวมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ้อมไปข้างหลัง ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง อ้าว มันเห็น แต่เตลแตกไม่เป็นไร เตลแตกก็ อ้าวลุย อื้อหือ โดนจิกสวน จะเข้าไปลุยซะหน่อย บล็อก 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 ลูซี่คิกไม่โดน ไหลกระแทกก็ไม่โดน โดนจิกคืนมาอีก ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา กิ้งหลบ กิ้งหลบ อ่ะ มา เข้าไป ฟันมัน ก็ไม่โดน มันโดดหลบ กิ้งหลบบ้าง ฟัน ขุดอะไรขึ้นมา ขุดหินขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โห ติดหิน อ้าว กระเพก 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 เดี๋ยวเราวิ่งตามมัน เก็บของก่อน Fishing Pot เจ้าเก่าเจ้าเดิม เล็งติเล็ง ยิง ผิดไปยิงสลิง ยิง Fishing Pot ถึงกับหินร่วง กิ้งเข้าไป ฟันหาง ชาร์จ ฟันหาง เสย ไม่โดน แล้วนะ เอาใหม่ อื้อหือ กวาดไม่โดน ต้องใกล้หน่อย เอาไหล่กระแทก ชาร์จ เล็งดีๆ ไม่โดน มันหลบไปทางนู้นอีกแล้ว ดาบใหญ่มันค่อนข้างช้า ต้องกะจังหวะดีๆ วิ่งตามมันไปก่อน วิ่งตามมันมา เจอเกจากัส เอ้า เกจากัส ว่าไง กำลังกินอยู่เลย เรามาจัดการคุรุยาคุเราก่อน เอ้ย มันโดดมา เอ้า ปล่อย เดี๋ยว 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 สู้กันไหม สู้ สู้กันไหม เดี๋ยวเราหลบมาดูเชิงก่อน ปล่อยมันสู้กัน ปล่อยสองตัวนี้มันสู้กัน สู้ไหม เหมือนจะสู้นะ เอ้ย หรือว่าไม่สู้ เอ้ย มันมองมาที่เรา หลบ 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 ตกลงแล้วมันจะสู้หรือไม่สู้เนี่ย เหมือนจะสู้แต่ก็ไม่สู้ อืม กิ้งใส่ ว่าไง สู้ไหม ไม่สู้เหรอ เออ เราเข้าไปเก็บของ อ๋อ เข้าไปเก็บของแล้วก็ดอดออกมา ดูไหม สู้ไหม ไม่สู้กันนะ งั้นเรา
古谷
ฟันเลยแล้วกันอ่าเรียบร้อย
修行したな。
ตาย
全域マップから調査拠点を変える。
อืม ไอตัวนี้ก็ฟันเข้าไปอีกที เกจากัส แถมให้อีกตัวหนึ่ง อ่า เดี๋ยว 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 เก็บดาบก่อน เดี๋ยวรีบขุดไอ้คุรุยาคุก่อน เดี๋ยวตัวมันหาย ไม่แน่ใจว่าตัวมันหายแล้วป่ะนะ แต่ว่าผมเก็บตัวก่อน โอ้โห โดนพุงกระแทกใส่กิ้ง เอาละ วิ่งเข้าไป อืม เอาไงดี จัดการไอ้เกจากัสก่อนดีไหม ฟันหน้ามัน กิ้งหลบ กิ้งหลบอีก กวาดซ้าย กวาดขวา อืม ขอ ขอเก็บดาบก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขอแล่เนื้อก่อน แล่เนื้อ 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 แป๊บนึง ขอเวลาแล่เนื้อไม่ได้ โดนพุงกระแทก อื้อหือ กระเด็น เลือด เลือดจะหมดหลอดอยู่แล้ว เลือดจะหมดหลอดอยู่แล้วจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว วิ่งเข้ามา เอาไอ้เกจากัสก่อนก็ได้ นี่ตบซ้าย ฟันลงไป อืม กิ้ง อืม เลือดจะหมดจริงๆ ต้องกินยา potion เบอร์สี่ กินยา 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 ลด potion ไม่อร่อย ไม่ใช่ mega potion ไม่เป็นไร กิน กินไปก่อน เปลือง mega potion เจอแค่ตัวพวกนี้ อ่ะ ขุด แร่เนื้อ คุรุยาคุ แร่เนื้อ ได้ไหม โอ้โห ไม่ เอ้ย ทัน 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 โดนถุยใส่แต่เราก็แร่เนื้อทัน แหม เลือดจะหมดอีกแล้ว เดี๋ยวขอกินยาอีก ยาเบอร์สี่ potion ขมๆ อืม ลด เรียบร้อย เอาจัดการไอ้เกจากัส จัดการไอ้เกจากัสเลยละกัน เอาไหลกระแทกชาร์จ ไหลกระแทกชาร์จครั้งที่สาม ทรูชาร์จ สองดอกเข้าไปเต็มเต็ม กิ้งลงมา เอาสลิงขึ้นไปโหนมัน แล้วก็โจมตีด้วย กระสุน เอาตัวกันเองกระเด็น ไม่ค่อยดีเลย โจมตีด้วยกระสุน ตัวเรามันกระเด็นไกล วิ่งขึ้นมา เกาะมันใหม่ ใช้ดาบฟันนี่แหละ ยั่งยืน เอากระเด็น ถ้าตัวมันยังไม่เหนื่อย เราจะเกาะมันไม่ค่อยได้ หนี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  กระโดดมา ฟันไม่โดน จะขี่หลังมันซะหน่อย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปแล่ไอ้เนื้อคุรุยาคุนี่ก่อน ตามมาที่รังมาแล้ว โอเค ชาร์จ ไหลกระแทก เอาไปโดนมันพอดี มันตื่นพอดี ไม่เป็นไร ชาร์จครั้งที่สอง โดนไหม ฟันลงไป อืม ไม่โดน ปาดซ้าย ถึงกับหน้าระเบิด ปาดซ้ายอีกที ปาดขวา ซ้าย ขวา ไม่โดน เอามันร้อง มันร้อง มันร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดาบ เก็บดาบ เก็บดาบ ใช้แมงแสง ใช้แมงแสง หามุมใช้แมงแสง ตาบอดกันเลยทีเดียว เอาชาร์จ ครับ ไหลกระแทก อ้าว แค่ไหลกระแทกทีเดียวก็ตายแล้ว ยังไม่ทันได้ฟันเลย โอเค เรียบร้อยครับ จัดการเกจากัสไปอีกตัวหนึ่ง ขอบใจนะจ๊ะ ที่ทำให้แคมป์ของเราปลอดภัย ส่ง quest เจให้เรียบร้อย นี่ เราก็จะได้แคมป์ใหม่ เป็นแคมป์เบอร์ที่สิบเอ็ด เอามาใช้สำหรับลงจอดตอนออกไปที่ field ในคลิปหน้าเราก็จะไปทำ quest หลักกันต่อนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมกับลูซี่จังก็ขอลาตรงนี้ไปก่อน ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ